ตอบว่าราศีสิงห์ค่ะน้องอเล็กค่ะ
ครับ อาเล็ก ทำไมจึงเป็นอาเล็ก
เพราะว่า เป็นวัยรุ่นไงเป็นวัยรุ่นเด็กๆเงี้ยแล้วก็คนนิยมมากๆเมื่อก่อนทำอะไรไว้มันอาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยไงแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีสกัดดาวลุ่ง
อ๋อพอคนเรามีชื่อเสียงที่จะ
อะไรอย่างเงี้ย มีชื่อเสียงก็มีคนอิจฉา
ดังขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ก็เริ่มเอาของอดีตมาสอยละมาสอยกันว่ากันไป
ถูกใช่
เหมือนที่พี่ลิงบอกไงคะเวลาจะคนจะเป็นซุปตาเนี่ยจะมี
ซุปตาต้องโดน
มีวิบาก
วิบากกรรมนิดนึง
ยังไงเต้ยโดนอยู่แล้ว
เต้ยตอบว่าราศี สิงห์ค่ะอเล็กด้วยอเล็กด้วยยังไงคิดเหมือนพี่ตุ๊กไหม
คือโยนไปให้คนอื่นจะได้ไม่โดนเรา
ใช่ครับเฮ้ยไม่ใช่
เป็นไงทำไมถึงเป็นอเล็ก
คือผมคิดว่ามันก็เป็นผู้ชายด้วยกันเนาะมันก็น่าจะมีอะไรเยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะที่ซ่อนอยู่อาจจะโดนขุดออกมาก็ได้
อันนี้รู้อะไรเรื่องของอเล็กหรือว่าเดาเอาคะ
เดาเอาครับเดาเอาครับ
อ๋อเหรอครับ
พี่ตั๊กตอบว่าราศี
อ่ะ
ราศี
มีนค่ะน้องออฟค่ะ
เรามองว่าคนที่น่ามีความลับที่สุดน่าจะเป็นออฟ เชื่อปะ มีน
เนาะ
เพราะว่าสามีเกิดราศีนี้
มีความลับเยอะ
มีความลับ
เยอะมาก
แต่ว่าจะพูดไหมเท่านั้นแหละ
แต่ก็ไม่รอดพ้นพี่
รอดเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บ้าง
อ่ะอาใหญ่
น้องอเล็กของพี่ตอบว่าราศี กุมค่ะ รู้อะไรเรื่องของเต้ยคะ
ก็รู้มาเยอะฮะ
อายา
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นก็เห็นว่าตอน ถามเสร็จ ดูเครียดๆดูลุกลี้ลุกลน จนพี่ลิงทัก
เขาก็รู้เรื่องเราเราก็รู้เรื่องเขา
ครับ
เอานะน้องออฟค่ะน้องออฟก็มีคนเลือกน้องออฟอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราตอบว่าราศีกุม
น้องออฟ เต้ย เอาละเว้ย
พี่ออฟรู้อะไรมา
อ๋อไม่รู้เลยหรอกครับแต่ว่าออฟใช้วิธีการเดาเอาจากการที่คนที่แบบว่าเกิดในวงการมาใหม่ๆอะครับสมมติเด็กใหม่ๆส่วนใหญ่แล้ว พอมันเหมือนแบบมันเหมือนจะมีปูมหลังอยู่บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยหรือว่าเหตุการณ์ที่เราเคยทำเคยอะไรเงี้ยครับ
ในวันที่เรายังไม่ได้มีชื่อเสียงเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องแบบจิ๊บจิ๊บ
ใช่ ถูกต้องแต่พอว่าเราเริ่มมีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ยเรื่องที่มันผ่านมามันก็อาจจะถูกขุดคุยขึ้นมาก็ได้ครับ
ใช่ครบแล้วค่ะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถูกแฉความลับคือราศี กรกฎครับ
ความลับคือสิ่งที่ เป็นการปิดบังหรือไม่อยากจะเปิดเผยสิ่งใดที่คนอื่นไม่รู้เรารู้นั่นคือความลับ ความลับอาจจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีได้ทั้งนั้น หรืออาจไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีแต่เป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้ใครรู้ก็ได้คือเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกรกฎนี่นะครับ ลัคนาอยู่กรกฎภพพันธุเนี่ยแปลว่าความลับอันเกี่ยวข้องกับครอบครัว ความลับอันเกี่ยวข้องกับญาติของตัวเองพี่น้อง เพื่อนพ้องคนรอบตัว ที่มันปิดบังมันจะเปิดเผย การที่ความลับของชาวราศีกรกฎเปิดเผยเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงความลับของชาวราศีกรกฎแต่เพียงฝ่ายเดียวเพราะว่าในขณะนี้ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ภพพันธุ แล้วมีดาวพุธกับดาวศุกร์โคจรไปสัมพันธ์เสาร์ร่วมศุกร์ร่วมพุธเมื่อไหร่นะครับโดยเฉพาะเสาร์ร่วมพุธเนี่ยนะฮะพุธโคจรจะเอกเสาร์เนี่ย ความลับจะเปิดเผยมันเป็นเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ในเชิงสถิติ ก็แปลว่าในช่วงเดือนกันยายนทั้งเดือน มีเกณฑ์ที่ดาวเสาร์จะโคจรสัมพันธ์ถึงดาวพุธพุธโคจรจะเอเจอดาวเสาร์ความลับของชาวราศีกรกฎจะเปิดเผย เอาละครับนี่คือเหตุและก็เป็นเรื่องที่จะต้องอธิบายให้ชาวราศีกรกฎได้ทราบได้เข้าใจ เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์เพื่อการวางแผนและเข้าใจในชีวิตที่ว่าในห่วงช่วงเวลานี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกรกฎจะถูกแฉความลับฟันธงครับ
เชิญครับ เชิญครับ
ไม่เมื่อกี้ที่ผมเชียร์เพราะว่าผมคิดว่าถูกตอบถูก ไม่ได้คิดว่าจะ
เมื่อกี้คุณดีใจอะไรคะ
คิดว่าผมตอบถูก ไม่ได้รู้ไม่รู้มันตอบ
ไม่ได้รู้ว่าเป็นความลับของคุณใช่ไหมคะ
อะไร ใช่ทุกคนมองบอบบี้อะคิดว่าเขาถูก ผมถูก ผมตอบถูก
คุณมีความลับอะไรคุณบอกมานะคะ อธิบายไว้เลยตอนนี้
เดี๋ยว
ก่อนที่ถึงบ้านแล้วจะเดือดร้อน จากโทษประหาร
รู้แล้วตลอดทัวร์ รู้แล้วตลอดทัวร์
ใจเย็นๆนะครับ
จากโทษประหารจะได้เป็น ติดคุกตลอดชีวิต
มีความลับอะไรมั่ง
มันเป็นดวงของเรามันเป็นของดวงเรา
Secret of Bobby
ถ้าผมบอกก็ไม่ได้เป็น secret แล้ว
เหรอ
เพราะฉะนั้นเขาจะบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่มี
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 คุณไปมีอะไร
เมียรู้ทุกอย่างเลยนะ
รู้หมดทุกอย่าง คุณรู้
ไปเที่ยวได้ไปกินอะไร
ไปไหนไม่ว่าแต่ขอให้บอกจะได้ตามตัวถูกไงคะ
พี่ถามหน่อยได้ไหม
จ้าพี่
ครับ
แล้วยอมไหม
ยอมเรื่องอะไร
ว่าพี่ยอมให้ถามให้ตามให้ดูไหม
เขามี spy ทั่วประเทศอยู่แล้ว มีคนขึ้น Instagram บ๊อบบี้อยู่สนามบินบ๊อบบี้กินข้าวตรงนี้
ไม่พี่อยากรู้พี่อยากรู้ พี่อยากรู้ไงใช่ไหมว่าผู้ชายยอมป่ะ
ได้
ยอมเขายอม
คือ
แล้วรู้สึกไงบ้าง
อึดอัดไหม
ไม่อึดอัดเพราะว่าไม่ได้ทำอะไร
โอ้
ไม่ได้ทำอะไร
ถูกต้องเลย
เป็นคู่ที่น่ารักมากและพวกเราก็เอาเป็นแบบอย่างด้วยนะครับสำหรับผมเอาเป็นแบบอย่างที่ดีที่เขาพอมีอยู่เราก็เอามา
เหรอ
คบกันแต่งงาน17 ปี
17 ปี17ปี
คุณทนอยู่กับฉันหรือฉันทนอยู่กับคุณคะ
ก็ทั้งสองฝ่ายพอๆกันนะ ทั้งสองคน
ต่างคนต่างตนโอ้ยเขางอนกันเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็มีดอกไม้มาให้กันก็ในนี้ยังมีหลายคู่นะพี่ตั๊กก็ตั้ง20กว่า
โอ้20 เยอะนานจำ
โอ้
นานแล้ว
ไม่ได้เลยยาวมากเลย
เด็กๆก็ดูแล้วกันนะ
17
ใช้
ครับ
นานมาก
ทุกรูปแบบใช่ไหมคะพี่ตาขาทนอยู่อยู่ทนใช้อะไรคะ
อดใช้อดทนโอ้มันต้องรักอ่ะไม่รักมันไม่ทำอ่ะไม่รักมันอยู่ไม่ได้หรอก
แสดงว่าคุณรักฉันใช่ไหมคะ
ก็อดทนไป
โอเค
ก็อดทนไป
จ้า ไม่
คุณคิดว่าคุณจะอดทนได้อีกนานไหมคะ
คุณก็อดทนบ้าง
อดทนสิคะ
เอาละ พอแล้วพอแล้วกลับขอบคุณมากคุณบ๊อบบี้ครับ ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของผัวเมียสองคนที่มาคุยกันหน้าจอนะครับเอาอย่างนี้ข้อนี้นะครับ
คุณรู้ไหมว่า
อะไรอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันยังอยู่กับเขาได้นาน
ทำไม
เพราะว่าเขาพูดกับฉันไม่รู้เรื่อง
เวลาเขาจะด่าอะไรเรา อยู่นะเงียบเลยเราก็พูดเราด่าเป็นแทน
ต่อให้ด่าเป็นภาษาอังกฤษฉันก็ฟังไม่รู้เรื่อง
โอเคสบายไปเอาข้อนี้ไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับเพราะไม่มีใครคิดว่าจะเป็นพี่บ๊อบบี้นั่นเอง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ข้อหน้าล่ะเป็นเรื่องอะไร
เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองแต่ว่าเงินจะออกหรือเงินจะเข้าอันนี้ต้องช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ